สวัสดีค่ะวัน
สวัสดีครับวันนี้กับช่อง
Memory TP
เช่นเคยนะครับผม
ใช่ วันนี้เรามาในคลิปกิน
เมนูอะไร
หมึกอะไรนะ ไม่รู้จำไม่ได้
หมึกราดน้ำยำน้ำปลาร้านะครับผมก็คือวันนี้ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะทำคลิปหลายๆคลิปเลยแต่ก็หิวไงก็เลยแบบหาคลิปกินไปด้วยแล้วให้คุณผู้ชมแบบดูเรากินไปด้วยแล้วก็หาอะไรกินไปด้วยนะเดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวจะหิวก็ขออภัยไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่ดูตอนกลางคืนนะ
ใช่
<laughs> สำหรับคนที่ดูตอนกลางคืนนะผมบอกเลยว่าคลิปนี้มีตายนะก็ขออภัยทุกคนจริงๆนะผมก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ลุยกันเลย
โอเคเดี๋ยวขอแบบโซยแตงก่อน
กินกับอันแครอทก็อร่อยนะ อร่อยไหม
มันจำแตง
เอากินก่อนนะ
อร่อยเลย
อร่อยไหม
ตัวใหญ่ด้วย <laughs> วันนี้หมึกเรามีไม่ก็เยอะนะ เป็นไง อันนี้คือครั้งแรกของหมึกสายของพวกเราสองคนเลยนะอันนี้ยังไม่สดนะ นี่แบบลวก เอางี้ดีกว่า ถ้าคนติดตามครบ 1,000 นะท้าเลยท้าเลย ครบ 1,000 เดี๋ยวเราจะไปกินหมึกสายแบบสดๆให้คุณผู้ชมดู เอาไหมแบบยังดิ้นอยู่แบบยังดิ้นเกาะหน้าเกาะตาไหม
โอเค
โอเคนะ ถ้าครบ 1,000 subscribe นะผมเดี๋ยวผมมันจะไปหาหมึกสายแบบสดๆมากินกับแฟนกันเลยนะผมหรือว่าไปกินที่ร้านโอเคไหมโอเค เพราะเรายังไม่เคยกินสดๆนะ อ่ะ อ
อร่อยมาก
มันกรอบๆหอมๆเนาะ
ใช่
หวานๆนิดนึง หอม
อืม
โคตรอร่อย โอ้ย
อร่อยไหม
อะไรบ้าง
จะเป็นยังไง โอ้ยโอ้ย
ดีกว่าที่คิดไว้อีก เฮ้ยวิ่งหกหมดแล้วเว้ยเว้ย หกแต่พื้นหมดเลยไปหาที่ช่วยมันเลยไป เร็วเร็ววิ่งเลยวิ่งเลย โซยตัวใหญ่เลยนี่ตัวใหญ่นะ บอกไว้เลยนะก่อนจะลวกอ่ะมันตัวใหญ่กว่านี้มากนะผม พอลวกเสร็จก็ได้แค่นี้ แบบแต่แนวแต๋ว
ตัวเล็กมาก น้ำจิ้มอร่อยมาก ตัวใหญ่
ส่วนราคาเมนูนี้ไม่ถึง150ใช่ไหม ถ้าไปซื้อข้างนอกมี200-300อ่ะ หมึกก็ได้เยอะ น้ำยำนะ
อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก ผมชอบกินแครอทนะกินกับน้ำนี่อร่อยมากเลย ไอหัวโล้นนะดูดิไอหัวโล้นเห็นนะ ไอหัวโล้นนะ3 2 1จัดไป กรอบ
รอบนี้จะหมดไหม อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
แม่แครอทนี่อร่อยไหม แครอทกินกับนี่อร่อยไหม
อร่อยอร่อย ลองชิมดู กรอบอร่อยมาก เสียง อย่างกับแก้วแตก <laughs> กรอบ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  ถ้าเปลี่ยนเป็นกุ้งหรือว่าปลาหรือว่าอย่างอื่นก็น่าจะอร่อยนะ เดี๋ยววันหลังนะ ถ้ากระแสดีๆนะผมอาจจะแบบหาของกินที่แบบ ดูน่ากินกว่านี้อีกหมึกทาโกะกุ้งล็อบสเตอร์ ปูทาราบะว้าย เมนูแพงๆทั้งนั้นเลย เนี่ยคนละตัวสุดท้ายมาเร็วชนกันหน่อยเร็ว นี่ผมไม่แฟนตัวใหญ่เลยนะ มันก็ใหญ่ทั้งคู่นี่หว่า
แป๊บนึง
อ๋อกินน้ำ เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วสิ หิว มันไม่ค่อยเผ็ดมากนะเห็นพริกอย่างนี้นึกว่าจะเผ็ดมาก เอาพริกเอาพริกใส่ด้วยเร็วปังพริกใส่ด้วย พริกใส่ด้วยเร็วเอาใส่ด้วยเร็ว นี่อย่างนี้เลย ชนกัน เป้ง ไปเอาก่อนเลย โคตร โคตร
อร่อยมาก
อือหือ
หมดแล้ว
เอาให้หมด
โอเคนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
ให้กับช่อง
Memory TP นะครับผม
ใช่
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปขออภัยจริงๆนะครับผมอร่อยมากๆแต่ใครที่ดูตอนคืนนะกราบประทานอภัยด้วยนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิดคลิป